BrandinsidePodcast. It's what you're listening to.
ซัมเมอร์นี้นักดื่มทั้งหลายเตรียมสนุกกันได้เลย เพราะว่า
ตลาดเบียร์คึกคักแน่นอน
คุณกำลังฟัง Brand Inside Podcast นะครับ กับผมพรหมเมธศิริสุขวัฒนานนท์หรือเมธจาก Brand Inside ครับ
ติ๊กค่ะนรินทิพย์ภักดิ์ศรีกุลกำธรค่ะ
โอเค เมื่อกี้อย่างที่เปิดไปว่า ปีนี้จะคึกคักแน่นอน
เพราะว่าตลาดเบียร์เราเห็นตั้งแต่ต้นปีแล้วเนาะว่ามันมีความมีทิศทางที่มันคึกคักมากเลยอะตั้งแต่ต้นปีแล้วก็ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว
อ๋อมันมีแนวโน้มที่จะคึกคักอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็คึกคักมากขึ้นด้วย
จริงๆในช่วงปี2ปีที่ผ่านมามันก็ซบเซานะไม่ได้คึกคักมากเท่าไหร่เพียงแต่ว่าผู้ประกอบการเขามีการออกไม้เด็ดออกมากระตุ้นตลาดอะไรอย่างนี้ค่ะมันก็เลยในปีนี้เราก็จะได้เห็นของเล่นใหม่ๆออกมาสู่ตลาดเบียร์
อืม
กันค่ะอย่างคับคั่ง
ฟังดูแล้วนี่คือ episode ที่3ของน้องติ๊กแล้ว
ใช่ค่ะ
รู้สึกเป็นเบียร์เยอะนะ
ใช่
เราเป็นสายดื่มเบียร์อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เรามาเล่าเรื่องสภาพตลาดให้
อ๋อเราไม่ได้พูดเรื่องดื่มเราไม่ได้พูดเรื่องดื่มเราพูดเรื่องธุรกิจ
ผู้ฟังไง ใช่ คือก่อนหน้านี้เราพูดเรื่องเบียร์และแอลกอฮอล์เนาะเบียร์ 0% อันนั้นมันมาแบบโดดๆเลยเป็นเทรนด์นั้นเลยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะมาพูดเรื่องภาพรวมเลยว่ามันมีอะไรใหม่ๆบ้าง
ใช่ครับ อืม ในตลาดเบียร์
ซึ่งเบียร์0%เนี่ยมันก็เป็นจุดหนึ่ง
อืม
ส่วนหนึ่งของกระตุ้นตลาดนี้
ครับ อ่ะ งั้นเล่าเลยภาพรวมตลาดเบียร์ตอนนี้เป็นยังไง
คือที่บอกว่าเบียร์ปีนี้มันจะมีของเล่นใหม่ๆเนี่ยคือเท่าที่เราเห็นเนี่ยอัดตั้งแต่ปีเดือนที่แล้วเนาะมันก็เราก็ได้เห็นเบียร์0%ที่ค่ายใหญ่ลงมาเล่นกันเปิดตัวกันแบบโครมคราม
ครับ
แล้วก็จะมีการขยับตัวของผู้เล่นรายใหญ่ออกมาเล่นในเรื่อง packaging อย่างลีโอหรือว่าเบียร์เชียร์
อืม
อ่ะ
เฮ้ย อย่างลีโอนี่ล่าสุดคือเราเพิ่งไปสัมภาษณ์มา
ใช่ค่ะ
ก็คือเขาออก packaging ใหม่ packaging ใหม่นี่เป็นยังไงครับ
packaging เป็นขวดอลูมิเนียมพี่เมธได้เห็นบ้างยังคะ
ยังไม่ได้เห็นครับ แต่ว่าเขาเริ่มออกสู่ตลาดแล้วใช่ไหม
อันนี้เขา ใช่เขาเริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันที่4 เมษายนที่ผ่านมาแหละก็คือ
อืม เห็นบอกว่าเป็น limited edition
ใช่คือจำหน่ายในช่องทางเซเว่น
มีทั้งหมด 600,000 ขวด
600,000ขวดเท่านั้น
คือถ้าใครอยากจะซื้อไปเพื่ออะไรสะสมเป็นคอลเลกชันมันก็มีสีดำแดงสีเงิน
สะสม ใช่ค่ะ
แต่ในเชิงธุรกิจเบียร์ขวดอลูมิเนียมมันช่วยอะไรได้เหรอ
คือจริงๆนะต้องบอกว่าเขาเคลมนะคะทางสิงห์เนี่ยเขาเคลมว่าเขาอะทำเป็นขวดอลูมิเนียมในวงการเบียร์เป็นครั้งแรกในประเทศไทย
แปลว่าในต่างประเทศอาจจะเคยมี
ใช่คือจริงน่ะในต่างประเทศน่ะมันเคยมีเคสที่แบบว่าเอาขวดอลูมิเนียมมาทำเป็นขวดเป็น
อยู่แล้ว
packaging เครื่องดื่มคือเบียร์ก็มีแหละมันก็เคยมีแหละเพียงแต่ว่าในไทยน่ะยังไม่เคยมีไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่แต่ว่าคือเรื่อง packaging อลูมิเนียมส่วนใหญ่มันจะอยู่ในพวกสินค้าอุปโภคบริโภคเนาะ แต่ว่าในพวกแบบเครื่องดื่มเนี่ยมันยังไม่มี
อืม
ใครที่มาลงมาจับอย่างนี้เต็ม
อลูมิเนียมนี่หมายถึงว่าถ้าเป็นกระป๋องก็ไม่ใช่นะ
ๆคือกระป๋องก็ยังเป็นอลูมิเนียมแต่ว่ามันจะแบบกระบวนการผลิตมันก็ต่างกันอะไรอย่างนี้
อืม ครับ
ซึ่งทางสิงห์เขาก็บอกว่ากว่าที่จะได้ตัวนี้ออกมาเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะทั้งในเรื่องดีไซน์และในเรื่องการหาซัพพลายเออร์ที่จะมาแบบตอบโจทย์ในการผลิตตรงนี้อีก
ครับ
ให้มันแบบว่าเอ้ยดีไซน์เป๊ะอะไรอย่างนี้
คือต้องหาแหล่งวัตถุดิบหาโรงงานผลิตแล้วต้องดีไซน์แล้วต้องมีกระบวนการผลิตเพื่อให้ได้ 600,000ขวด
ใช่ ใช
แล้วจะจบแค่นี้เลยเหรอจะมีไหมไม่ต่อแล้วก็
่ เขาบอกว่า600,000ขวดนี่แหละ คือถ้าสมมติผลตอบรับดี ก็ขายแค่เนี้ย
เอา
ไม่ขายเพิ่มละ
ไม่เพิ่มแล้ว
คือเขาบอกว่าอยากให้มันเป็น rare item อ่ะ
rare item
คือแบบว่า
คือหมายถึงสินค้าหายาก
ใช่สินค้าหายากแบบว่าเฮ้ยคนถ้าในอนาคตเขาคนต้องการตามหาน่ะก็อ่ะตามหาที่แบบในกลุ่มคนที่แบบว่าได้คนที่จับจองไปอะไรอย่างนี้
ได้ไปแล้ว อืม งั้นถามจริงๆทำไมสิงห์ต้องทำขวดอลูมิเนียมด้วย
อืม มันเป็นเรื่องของการสร้างสีสันในตลาดมากกว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่ big move อะไรเท่าไหร่ของลีโอหรอกเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเท่าที่ดูใครที่เป็นแฟนลีโอเนาะพี่เมธดื่มไหม
ดื่มเฉพาะเข้าสังคมครับ
อืม
ก็ไม่ใช่
ก็ไม่ได้เด็บคอที่ต้องดื่ม
คอไม่ใช่นักดื่มเรียกว่าไม่ใช่นักดื่ม
คือลีโอเนี่ยอย่างที่บอกว่าลีโอเขาจะวาง character ที่จะเป็นแบบหนุ่มแบบหนุ่มขี้เล่นหนุ่มที่แบบว่า ทันสมัยนิดนึงซึ่งก็จะต่างจาก
สิงห์
สิงห์
สิ่งที่จะเป็น upper
อ่าสิงจะเป็นถ้าเปรียบกับคนก็เป็น
แบบตลาดสูงขึ้นไปหน่อย
character แบบหนุ่มใหญ่นิดนึงเนาะดูแบบ
นักธุรกิจแล้ว
ดูนิ่งๆดูอะไรที่มันแบบเอ้ยจะแบบมาเล่นกลยุทธ์อะไรมากไม่ได้
อืม
แต่ว่าลีโอเนี่ย จะเป็นกลยุทธ์ packaging ค่อนข้างเยอะ
ก็พูดตรงๆเหมือนเป็น fighting brand
ใช
เขาสามารถมีลูกเล่นมีอะไรออกมาได้ตลอดเรื่อย
่ และอย่างที่ว่าคือลีโอเนี่ยเป็นอย่างที่บอกคือเป็นผู้นำตลาด
ๆครับ
ทั้งในกลุ่มทั้งในตลาดรวมแล้วก็ตลาด mainstream
อืม
ก็กิน market share ไปก็60กว่าเลยเนาะ
อืม
แล้วทีเนี้ยอย่างที่บอกว่าที่ผ่านมาน่ะเขาใช้กลยุทธ์ packaging ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ถ้าจะเห็นก็คือในเขาจะเล่นในเรื่องของเทศกาล
อ๋อนี่เลยอย่างเช่นปีใหม่
พวกปีใหม่สงกรานต์ฟุตบอลโลกหรือมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่เขาทำเป็น
สงกรานต์ อ๋อ
big tank เป็นแบบโอ้ใหญ่ๆเลยอ่ะ
อ๋อเป็นแบบ packaging ขนาดใหญ่
อ๋อ คนก็แบบตามหาคนก็เหมือนแบบคอเบียร์ก็แบบสะสมอะเนาะ
ๆอืม
บางทีแบบขวดที่เป็นแบบขวดลายฟุตบอลโลกลายสงกรานต์ลายคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เก็บสะสมกัน
อืม ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ทางการค้า
ใช
แบบห่ นึ่งที่ออกมาเพื่อทำให้สินค้าแอลกอฮอล์อ่ะที่เขาเรียกไง
มันโฆษณาไม่ได
ท้ำกิจกรรมทางการตลาดได้จำกัด
ทำการตลาดใช่
ก็เป็นรูปแบบหนึ่งอันนี้ก็
บางทีเหมือนอยู่บนตู้แช่อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยกระป๋องใหม่ มันก็ทำให้คนแบบเอออยากลองหยิบอะไรเงี้ยแบบเอ้ยมันแบบเออกล่องกระป๋องนี้ยังไม่มีเนาะ
อืม
อ่ะหยิบแล้วหน่อยนึง
อ่ะ อันนี้ก็คือ LEO แล้วเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
น้องติ๊กบอกว่ามีเบียร์เชียร์ด้วย
ใช่เบียร์เชียร์
เบียร์เชียร์นี่เป็นยังไงครับ
เบียร์เชียร์หลายคนก็อาจจะนึกไม่ออกหรือว่ายังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่คือจริงๆอ่ะเบียร์เชียร์เป็นเบียร์ ในเครือของ TAP TAP ก็คือเป็นบริษัทแม่ของอาแบรนด์ไฮเนเก้นที่รู้จักกันเป็นเบียร์พรีเมียมอะเนาะ
ถ้าเกิดพูดในเชิงกลยุทธ์ก็คือไฮเนเก้นเขาเป็นเบียร์พรีเมียม
ใช่
เบียร์เชียร์ก็เหมือนเป็นตัว fighting brand ที่ออกมา
Fighting Brand คือเป็นกลุ่ม mainstream
ที่เอาไว้มาชนกับสู้กับแบรนด์อื่นๆนั่นเอง่
ใช
อืม
คือเบียร์เชียร์เนี่ยจริงๆเนี่ยเขามีมานานแล้ว คือเป็นเบียร์แบบสัญชาติไทยเลยนะ คือแบบว่าในเป็นแบบสูตรในไทยนี่แหละ
ครับ
แต่เนี้ยเขาออกเป็นตัวสูตรเป็น sub-brand ก็คือเบียร์เชียร์เซเลคชั่นออกมาได้แบบ2-3 ปีแล้วตั้งแต่ปี2016อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือเป็นไอตัวสูตรที่ได้รับความนิยมสูงสุดก็คือตัวเบียร์เชียร์เซเลคชั่นไรซ์เบอร์รี่เป็น
ไรซ์เบอร์รี่นี่หมายถึงว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ไหมอ๋อ
ใช่เป็นเอาข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่แบบมีช่วงหนึ่งที่แบบฮิตๆกันอะ
อืม
มันเรื่องเทรนด์สุขภาพด้วยอะไรด้วยคือเขาก็เลยอะยังไม่มีคนหยิบมาจับทำเป็นเบียร์เขาก็เลยเอามาทำเป็นเบียร์ทีนี้ในปีนี้เนี่ยก็เลยหยิบเอาไอ้ตัวเนี้ยที่มันแบบเป็นตัวที่แบบขายดีเอามา
ครับ
repackage ใหม่
อ๋อเป็นเรื่องของ packaging เหมือนกัน
ใช่
อืม
เอามาทำแพ็กเกจให้แบบว่าทันสมัยแล้วก็ ทำใส่ลายความเป็นไทยแบบตัวจะมี character เขาเรียกว่าไก่ฟ้าพญาลอแต่บางคนเขาอาจจะมองว่าแบบเอ้ยเป็นนกยูงหรือเปล่าแต่จริงๆมันคือตัวไก่ฟ้าพญาลอ
อืม เป็นน้องกุ๊กไก่
ใช่
เอามาอยู่บนตัวขวด
ใช่เขาบอกทางแบรนด์เขาบอกว่าเฮ้ย
อืม
story ตัวเนี้ยคือมันเป็นเหมือนนกประจำชาติไทยอะไรอย่างนี้
อือหือ
แล้วเขาบอกว่าตัวเนี้ยคือจริงๆอ่ะในประวัติศาสตร์คือกินข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นอาหารด้วยนะ
อ๋อ
ใช่มันมี
แสดงว่าใครกินเบียร์เชียร์เซเล c ชั่นไรซ์เบอร์รี่ก็เหมือนเป็นไก่ฟ้าพญาลอ
ไก่ฟ้าพญาลอใช่มันมีแบบ
อ๋อ
story อะไรอย่างเงี้ยที่เขาหยิบมา
อืมดูแล้วถ้าเกิดแสดงว่าทั้งเบียร์เชียร์แล้วก็ทั้งซีลีโอเขาก็เป็นใช้กลยุทธ์ทางด้าน
อืม
packaging ออกมาเพื่อกระตุ้นตลาด
ใช j กระตุ้นตลาด
ทำไงเหมือนว่าแบบทำให้คนอยากซื้อ
มันกระตุ้นแบบเอ้ยมันมีความแปลกใหม่มันมีอะไรที่มันแบบว่าหวือหวามากขึ้นจากที่แบบเห็นแพ็กเกจเดิมๆอะเนาะมันก็ดูแบบ
ไม่
ยังไงก็ดูน่าเบื่อ
อ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรูปเป็นรูปแบบหนึ่งแล้วกันแล้วยังไงต่อในสภาพตลาดรวมนอกจาก2แบรนด์ที่มีการ repackage เขาเรียกว่าเป็น limited edition ช่วงเวลาในช่วงเวลานี้
ใช่ นอกจากเรื่อง packaging แล้ว
ครับ
เราก็อาจจะได้เห็นเรื่องแบรนด์ใหม่ๆออกมาซึ่งจริงในช่วงแบบจะเห็นว่าช่วง
สองสองสามปีนี้
2-3 ปีนี่คือแบบโอ้ยมีแบรนด์ใหม่เกิดขึ้นเต็มเลยเพราะว่าหนึ่งมีเรื่องเทรนด์ของเรื่องคราฟต์เบียร์
คราฟต์เบียร์นี่จริงๆก็ยังอยู่ในกระแสแบบอาจจะไม่ได้ดังมากแต่ก็มีการพูดถึงอยู่เรื่อยๆเรียก่ว่ามีกลุ่มคนน่ะที่
ใช่ ใช
ชื่นชอบคราฟต์เบียร์แล้วก็พยายามหาวิธีทำตลาดในแบรนด์ของตัวเองอยู่
พอคราฟต์เบียร์มาคนก็เอ้ยให้ความสนใจคราฟต์เบียร์อะไรอย่างนี้มากขึ้นเนาะเบียร์ mainstream ก็เลยแบบเอ้ยดูเหงาเงาดูอะไรอย่างนี้ซึ่งจะเห็นว่าจากแบบโอ้ยในช่วงแบบช่วงถ้าถอยหลังไป10 ปีเนี่ยแทบจะไม่มีแบรนด์ใหม่เกิดขึ้นมาเลยก็คือมีกันอยู่แค่อาที่รู้จักก็มีสิงห์ช้าง
อืม ลีโอไฮเนเก้น
ลีโอ ไฮเนเก้นแค่เนี้ย
ก็มีอยู่เท่านี้แหละ
ที่แบบเด่นๆดังๆตอนนี้กลายเป็นว่าทางเลือกของผู้ดื่มเพียบ
อืม
อ่ะอย่างยกตัวอย่างค่ายสิงห์เลยค่ายสิงห์แบบ
อ๋อสิ่งนี้เป็นค่าที่ชัดเจนมากในการออกแบรนด์ตัวเลือก
ใช่ ถ้าจะบอกว่าในช่วง2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งยูเบีย
ยูเบียนี่ที่ขวดเหลืองๆอ่า
ป่องเหลืองๆโอ้ยมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าฮือฮามาก
ชอบนะเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าดีไซน์มันดูมินิมอลดูสวยดี
ใช่ เหมือนจับกลุ่มคนรุ่นใหม่เลยแล้วแบบรสชาติก็แบบเบาๆเนาะ
อันนี้ จำไม่ได้อ่ะ
เออ
คือไม่มาหาซื้อก็ไม่ค่อยได้
จำไม่ได้เหมือนกัน จำรสชาติไม่ได้ละแล้วก็มีอ่ะสโนวี่ไวเซน
โอเค อันนี้เบียร์หมี
เบียร์หมีคนรู้จักกันในเบียร์หมี
ก็ดูชอบกันนะ
ใช่แล้วก็คอปเปอร์
อืม อันนี้คืออะไรแบบเบียร์เหมือน
คอปเปอร์กระป๋องสีทองแดง
สีออก copper อะสีออก
ใช่ใช่ใช่ก็มันจะมีของสิงห์ได้ rebrand ตัวสิงห์ไลท์เป็นตัวไมเบียอีก
สิงไลท์นี่ก็คือถ้าแปลง่ายๆเหมือนแบบเป็นสิงเบา
สิงห์เบาๆก็คือ
ๆเบาๆนี่คือแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์เบาๆ
3%
ใช่
ประมาณนั้นอืม
คือมันเป็นเทรนด์ในเรื่องเทรนด์ low alcohol ด้วย
ครับ
เทรนด์ low alcohol มันมาในเรื่องหนึ่งสุขภาพด้วย
สุขภาพเนี่ยเหรอ คือฟังเรื่องนี้ฟังดูก็แปลกๆเนาะเหมือนกับว่า
ว่าคนอยากกินเบียร์แต่ก็แบบว่าอยากได้ low แบบ low
เหมือนอยากกินเบียร์แต่ห่วงสุขภาพ
อืม
ก็เลยขอแอลกอฮอล์น้อยหน่อย
อืมแต่ว่าก็อยากดื่มอ่ะ
อ่า
ใช่มันเป็นเรื่องเทรนนิ่งมาเลยมันเลยมี0%ออกมาไงเบียร์และแอลกอฮอล์ออกมาไง
อ๋อ
แล้วก็เป็นเบียร์ที่แอลกอฮอล์น้อยลงอะไรอย่างนี้อีกในยะสำคัญหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องภาษีด้วยแหละการที่
ก็คือ
low แอลกอฮอล์ก็คือมันก็จะอาจเสียภาษีน้อยลงอะไรอย่างนี้
ก็คือเรียกว่าได้ทั้งมิติของเรื่องของการผลิตที่เป็นเรื่องของภาษี
ใช
และได้มิ่ติของกลุ่มผู้บริโภคที่อาจจะ concern หรือว่ากังวลในเรื่องของสุขภาพเนอะ
เรื่องสุขภาพ ใช่ แต่นอกจากของค่ายสิงห์เนี่ย ของค่าย TAP ก็ไม่น้อยหน้า
TAP ที่เมื่อกี้พูดไปแล้วว่าเป็นเบียร์เชียร์กับไฮเนเก้น
อ่า ใช่ เขาก็ออกไอตัว เชียร์เซเล c ชันออกมาอีกในชื่อสยามไวเซน อันเนี้ยคือเขาวางเป็นจุดยืนเป็น wheat beer เลย
wheat beer เป็นยังไงครับ
wheat beer สไตล์เยอรมันก็คือเป็นแบบคล้ายๆคราฟต์เบียร์อะไรอย่างเงี้ย
อืมเป็นเหมือนกับออกมาเป็น niche คือจับเฉพาะกลุ่มลูกค้าเท่านั้น
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือแบบโอ้ยลงโซ่กันยิบตาเลยอะมีหลายแบรนด์ออกมาแบบ มันกลายเป็นว่ามันกลายเป็นตอนเนี้ยเหมือนตลาดมันมีความหลากหลายมากขึ้นนะคะ
ครับ
จากกลายเป็นว่าเหมือนแต่ก่อนเนี่ยกลุ่มคนดื่มอะมันก็จะตาม segment ของตลาดเนาะเป็นกลุ่ม mainstream ก็คือกลุ่มแบบตลาดใหญ่
กลุ่ม mass อ่ะกลุ่มคนทั่วๆไปก็อาจจะกินลีโอกินช้างอ่ะ
mass ใช่ ใช่แล้วก็อ่ะพรีเมียมหน่อยพรีเมียมก็จะเป็นไฮเนเก้นเป็นสิงห์อะไรอย่างเงี้ยมีกำลังซื้อนิดนึง
อืม
หรือไม่ก็จะเป็นกลุ่มแบบกลุ่ม economy อย่างไทเกอร์อะไรเงี้ยที่แบบว่ากำลังทรัพย์น้อยหน่อย
อืม
แต่ว่าเหมือนตอนนี้มันกลายเป็นมีกลุ่มทั้งกลุ่ม คราฟท์เบียร์กลุ่ม upper mainstream อันนี้เป็นกลุ่มที่เขาบอกว่ากลุ่มนี้น่าสนใจมาก
ยังไง
เป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อแต่ว่าเหมือนเลือกดื่มตามใจตัวเองอะตามไลฟ์สไตล์
อ๋อ
บางวันก็อยากดื่มที่มันพรีเมียมหน่อยบางวันก็อยากดื่มที่เป็น mainstream แต่ว่ากำลังซื้ออาจจะไม่เท่ากลุ่มพรีเมียมแต่ก็อยากลองอะไรใหม่ๆคือเปิดใจลองอะไรใหม่ๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พวกนี้น่าจะแบบไปทางคราฟต์เบียร์ซะส่วนใหญ่ด้วยหรือเปล่ามัน่อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้สิงห์อยากจะจับกลุ่มนี้ด้วย
ใช ใช
ก็เลย่มียูเบียร์มีสโนวี่ไวเซนออกมา
นั่นแหละค่ะคือเป็นจุดประสงค์ของการที่แบรนด์ต่างๆออกหลายๆแบรนด์ออกมาก็คือเพื่อจับกลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยแหละ
ก็คือเพื่อให้สินค้าเนี่ยครอบคลุมครบ ทุก segment ในตลาดครอบคลุมทุกผู้บริโภคทุกประเภท
ใช่ ใช่ค่ะที่บอกว่าหลายๆทั้ง
อืม
packaging ออกเบียร์ใหม่นู่นนี่นั่นออกมา คือจริงๆแล้วว่าเหตุผลสำคัญเลยก็คือตลาดมัน ซบเซา
คือตลาดมันไม่ได้คึกคัก
ใช่
มาสักพักหนึ่งแล้ว
คือถ้าเป็นผู้ดื่มอ่ะเขาก็คงโอเคเฮ้ยซื้อซบเซายังไงก็ดื่มกันอยู่ทุกวันก็คนก็แบบเทศกาลอะไรก็ดื่มกันเยอะแยะอะไรเงี้ย
เออนั่นสิ
แต่ถ้าดูในภาพรวมตลาดจริงๆแล้วว่ามันไม่ได้เติบโตเลยอ่ะ มันลดลงด้วยซ้ำ
อ๋อมันหดตัวด้วย
ใช่
ดังนั้นเหมือนปีนี้เป็นปีที่เขาก็มองนะครับว่าปีนี้เป็นปีมงคลด้วยนะแล้วก็น่าจะมีกิจกรรมอีเวนต์อะไรต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นตลอดทั้งปี
ใช่มันก็จะกลับมา ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือที่ช่วงปีที่ผ่านมาก็มีเรื่องภาษีแอลกอฮอล์ที่มีการปรับนโยบายขึ้นของทางภาครัฐเนาะ
ดังนั้น ครับ อืม
ปรับฐานภาษีก็เลยทำให้แบรนด์ต่างๆก็ต้องปรับราคาเพิ่มมากขึ้น
ครับ
การบริโภคก็หดตัว
อืม
ซึ่งก็ยอมรับว่าทางแบรนด์ก็ยอมรับว่าเอ้ยมันมีการมันดื่มน้อยลงจริง
คือมีผลเหรอมีผลจริงๆใช่ไหม
ๆมีผลคือบางคนก็เหมือนแบบเออก็มันก็กระทบเนาะแบบเอ้ยแพงขึ้นก็ไม่ค่อยอยากจะดื่มอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยังติ๊กติ๊กดื่มน้อยลงไหม
ก็ไม่ค่ะปกติไม่ดื่ม
อ๋อปกติไม่ดื่ม
ใช่ คือถ้าดูในตัวเลขในภาพของการตลาดนะคะในแง่ของปริมาณเนี่ยลดลง 4-5%เลย
<laughs> ปริมาณนี้คือเขาเรียกยังไงต่อปีนี้เราประเทศไทยเราบริโภคเยอะไหม
จำนวน 1,900 ล้านลิตร
ต่อปี
ใช่นี่แต่เนี้ยเป็นตัวเลขที่มันลดลงจากปีก่อนนะที่บอก
โอ้เยอะคือ อืม
4-5%เนี่ยอืม
ถ้าตี4-5%ก็ประมาณเกือบเกือบ2,000 ล้าน
อืม
ลิตรอยู่เหมือนกันนะ
ใช่
ก็ลดไปอยู่มูลค่าประมาณเท่าไหร่ครับตลาดนี้
180,000 ล้านบาท
อืมโอ้จริงๆเป็นมูลค่าที่สูงนะ
ใช่ค่ะมันเป็นตลาดที่ใหญ่มาก
อืม
มันก็เลยต้องทำให้แต่ละแบรนด์ต้องสู้กันสุดฤทธิ์ออกมี ไม้เด็ดอะไรมาก็ต้องแบบว่างัดกันออกมาแต่ก็มีการประเมินกันนะคะว่าปีนี้มันจะกลับมาเพราะว่าเห็นจากช่วงปลายปีเนาะปลายปีที่แล้วที่มันก็จะเป็นช่วง peak season เลยที่เป็นเรื่องเทศกาลปีใหม
เรียก่ว่าช่วงใกล้ๆปีใหม่มันเป็นช่วงที่ดีของตลาดเบียร์
ใช่แล้วช่วง3เดือนเปิดปีใหม่มาก็รู้สึกว่ามันก็มีการเติบโตมากกว่าปีที่แล้วถ้านับที่เขาเรียกว่า year on year
ครับ
แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะมีช่วงเทศกาลสงกรานต์อีก
อืม
ซึ่งเขาก็มองว่าเออมันก็น่าจะเติบโตได้เยอะและมันมีเรื่อง segment ใหม่ๆเข้ามาเรื่อง packaging เรื่องอะไรอีกซึ่งมันกระตุ้นตลาดได้แน่นอน
แล้วก็ถ้าเกิดมองภาพรวมของที่เหลือของปีเนี้ยไอ้ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยดูแล้วจะมีปัจจัยอะไรที่แบบที่ดีต่อตลาดเบียร์อีกไหมเราจะเห็นอะไรเราจะเห็นแบรนด์ไหนออกมามีความเคลื่อนไหวอะไรอีกไหม
คิดว่าแบรนด์อื่นจะต้องซุ่มอีกแน่นอนค่ะมันจะไม่ใช่มีแค่สิงห์ไม่ได้มีแค่ลีโอหรือไม่ได้มีแค่เชียร์ที่จะออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อถ้าเอาจริงๆตอนนี้เจ้าใหญ่ก็คือหนึ่งในนั้นก็คือไทยเบฟ
ใช
ก็คือ่ช้างเนี่ยน่าจะยังไม่เห็นความเคลื่อนไหวเท่าไหร่นะ
ใช่มองว่าเขาต้องแต่ละเจ้าต้องมีแบบลูกเล่นมีอะไรออกมาค่ะมันไม่ใช่โอ้ยไม่มีทางที่จะปล่อยให้คู่แข่งแบบไฟท์ออกมาอย่างเดียว
ก็เดี๋ยวไว้จับตาดูกันให้ดีว่า
ใช่ค่ะ
จะมีแบรนด์ไหนออกมาอาจจะมีแบรนด์ใหม่ๆเข้ามาอีกก็ได้อย่าลืมว่าตลาดเบียร์ไม่มีแอลกอฮอล์หรือไร้แอลกอฮอล์เนี่ยก็เป็นอีกอันนึงที่น่าจับตามองเพราะว่าล่าสุดก็มีเพื่อนๆเราไปลองแล้วนะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยโอเค
ใช่ ใช่ อืม รสชาติแบบเหมือน
รสชาติใกล้เคียง
เบียร์จริง ใกล้เคียง
ที่สำคัญคือสบายใจเรื่องแอลกอฮอล์
อืม
แบบว่าขับรถได้เจอตำรวจนี่เป่าใส่เลย
อืม
ไม่มีปัญหา
เป่าแอลกอฮอล์เหรอคะ
เป่าแอลกอฮอล์เป่าแอลกอฮอล์
โอเค
ก็ไว้เดี๋ยวถ้าเบียร์มีความคืบหน้าอะไรอีกไว้เดี๋ยว
เราจะมาเล่าให้ฟังกันอีก
ใช่แต่ว่าถ้ามีเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เบียร์ที่น่าสนใจ
เราก็จะเล่าให้ฟัง
เราก็จะมาเล่าให้ฟังเหมือนกันโอเคครับงั้นก็ฝากติดตาม
ใช่ค่ะ
Brand Inside Podcast กันด้วยสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราสองคนลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ